สวัสดีครับ ผมบิ๊กณทรรศชัยจรัสมาศนะครับ และวันนี้นะครับบิ๊กก็มากับแบรนด์ Miss A c o l i Peach เครื่องดื่มคอลลาเจนรสพีชนะครับที่ทำให้ผิวคุณนั้นเปล่งปลั่งกระจ่างใสและแลดูอ่อนเยาว์อีกด้วยนะครับผมและวันนี้นะครับบิ๊กก็จะมาพูดถึงส่วนผสมหลักๆใน Miss A c o l i Peach ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ มาฟังกันเลย หนึ่ง คอลลาเจนเปปไทด์จากปลาครับ เป็นคอลลาเจนชนิดที่มีปริมาณมากที่สุดในร่างกาย สามารถพบได้ในผิวหนังของเรานะครับทำให้ผิวไม่แห้งกร้าน ดูนุ่มชุ่มชื่น และยังอ่อนวัยขึ้นอีกด้วย และที่สำคัญเนี่ยยังปกป้องผิวจากรังสี ยู วี อีกด้วยครับ สอง ผงพีชที่มาจากลูกพีชนะครับ อุดมไปด้วยวิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ปกป้องการหย่อนคล้อยของกล้ามเนื้อและยับยั้งการเกิดจุดด่างดำครับ สาม สารสกัดจากอะเซโรลาเชอรี่นะครับ เป็นแหล่งสารต้านอนุมูลอิสระนะครับที่มีวิตามินซีและแร่ธาตุสูง เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของคอลลาเจนครับ สี่ สารสกัดจากทับทิม ช่วยลดเลือนริ้วรอย ยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิว และยังช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวคุณนั้นดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นครับ ห้า สารสกัดจากเม็ดองุ่น ช่วยยับยั้งการทำลายคอลลาเจน คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิว เพื่อให้ผิวนั้นเนียนเปล่งปลั่งมากขึ้นครับ หก สารสกัดจากขมิ้นครับ มีฤทธิ์ในการลดการอักเสบของสิว ลดฝ้ากระและริ้วรอยครับ เจ็ด ส้มสีเลือด อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ทำให้ผิวดูกระจ่างใสเป็นธรรมชาติครับ แปด จมูกข้าวญี่ปุ่น ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวที่แห้งกร้าน ขาดความชุ่มชื่น ให้ผิวนั้นกลับมาเนียนนุ่ม ปกป้องผิวไม่ให้สูญเสียความชุ่มชื่นครับ จะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นนะครับ อุดมไปด้วยของดีและก็ของพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะครับ จะไม่สั่งเนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ สั่ง Miss A c o l i Peach กันเข้ามาเยอะๆนะครับ